สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราเองลิวออนจากช่อง peeradon Boonsong Channel วันนี้เราจะมาเล่น Among Us กัน มาดูกันว่า ใครจะเป็นฆาตกร แล้วทำไมสีเป็นแบบนี้อ่ะ มา มาเล่นกัน โอ้ มาได้ quest แบบ เราก็ต้องไปทำ quest ก่อนนะทุกคน ซึ่ง quest ของเราก็อยู่ในห้อง ห้องอะไรอ่ะ ห้องเก็บของมั้ง ไม่รู้ quest เติมน้ำมัน อ้าว โอเคได้ละ เอ้ย เอ้า มีคนออกเกมทุกคน โอ้ย มีคนตุย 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 เราว่า คนที่เป็นอ่ะ คือ เราว่าอาจจะเป็นคนแบบ คนที่แบบ ใส่หมวกก็ได้ ไม่แน่ไม่แน่ เขาคนนี้หรอ เขาเป็นไหมมาดูกัน เขาไม่เป็นนะจ๊ะ โอ้ย ขยันกันอะไรมากเลย quest ไม่ต้องทำแล้วมั้ง โอ้ยไม่ไว้ใจสีชมพูเลยอ่ะ คือไม่ค่อยไว้ใจสีชมพูอะทุกคน แบบ ชีมีความแปลกๆในตัว เฮ้ยอันนี้จริงๆคือมันสัญชาตญาณอะมันแบบมันบอกบ่งได้ชัดเจนว่า สีชมพูอะมันดูไม่น่าไว้ใจ ซึ่งเราว่าแบบ ยังไม่โดนฆ่าตุยหรอก ยังไงก็ไม่โดนคอตกอยู่แล้ว โอ้โห เวสเยอะอยู่นะ มามายิงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เฮ้ย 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 ชีน้ำเงินมีความแปลกๆนะเนี่ย เมื่อกี้อ่ะ โอ้ เป็นนี้แล้วเกลียดมากเลย เดี๋ยว นี่แบบไม่ค่อยไว้ใจใครแล้วอ่ะแบบ คือสีน้ำเงินมันก็ดูแปลกๆมีคนดูกล้อง เฮ้ย มีคนดูกล้อง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ง่ายกว่านี้ ไปไปไป ชิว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  มันทำอะไรกันวะ ไม่เข้าใจ มันทำอะไรกัน อย่าให้รู้นะว่าทำอะไรแปลกๆอ่ะ เช่น ฆ่าอ่ะ เพื่อนตุยเนี่ย ไม่ดีนะ อย่านะจ๊ะ อย่า เห็นหมดนะ เรากลัวเขาฆ่ากันเอง เขามีความแปลกๆนั้นน่ะ เมื่อกี้อะ ว่าไปยังไปดูกล้องกัน อุ้ย อ๋อ คนละคน คนละคน เอ๊ะ สีขาวเมื่อกี้นี่ สีขาวเจอเหรอ สีขาวมันอยู่กับไอ้นี้อ่ะ โหสีส้มไปแล้ว เขารู้ได้ไงว่าเป็นสีส้ม เราก็ไม่รู้ อ้าว impostor ไปแล้ว ชนะนะจ๊ะ ชิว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 หาดัดไหมวะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนเริ่มเกมเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือตอนเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บแล้วเขากดเริ่มเลย ก็เลยไม่ได้ตั้งค่าสี คุณเมย์และอุ้ยสอง impostor นะ เป็นคนธรรมดา ดูสี สีก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเราเลือกด่านนี้มาเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานละ ปกติจะเล่นแบบด่าน ไอ้นะอ่ายานอวกาศ ไอไอด่านหลักอะ กับกับด่านด่านอีอีดาวเคราะห์อะไรนั่นอะ ปกติจะเล่นอันนี้มันเล่นด่านนี้ไม่เล่นนาน นานมาก แต่ปกติอะเล่น Roblox แต่แต่ตอนเนี้ยโหลด Roblox ไม่ได้ไง มีแค่ Minecraft แต่แบบ คือ Minecraft แบบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ คือ Minecraft อะมันจะมีความบั๊กอย่างหนึ่ง เวลาจะถ่ายคลิปอะ อย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอ้ มิสเตอร์อะไรอ่ะ แบล็คแบล็คอะไรคือแบล็ค เออแบล็คคือคนไหน เราสีเทานะ นี่หรอ นี่หรอ ไม่รู้ มันหลักฐานมันไม่มีอะไร เดี๋ยวสิสภาพเรสห้าห้าอะไร ก็ไม่แน่ใจ เราสคิปไปก่อน ก็คือเนี่ยคนคนเขียวๆเนี่ย ไอคนเนี้ยมันกดปุ่ม โอ้ แล้วมันก็บอกว่าเออเนี่ยดำเนี่ย มันเป็นฆาตกร นั่นไง แปลกนะเนี่ยอะไรแบบ คือ Minecraft อะมันจะมีความบั๊กอย่างนึง ความบั๊กของชีคือแบบ เหมือนเวลาจะอัดหน้าจอเนี่ย ปกติเราจะใช้เวลา เอ่อเวลาอัดคลิปเราจะอัดหน้าจอเอา ซึ่งความบั๊กคือเวลาแบบ อัดหน้าจออะตัวเครื่องมันจะ restart เว้ย ก็เลยเป็นเพราะแบบเหมือน Minecraft จะเป็นแบบ สาม ดี ใช่ไหมแบบสามมิติแล้วมันแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเออทำยังไงมันแบบ ให้มันดูนั้นอะดูดูแบบดูให้มันแบบเล่นได้ ซึ่งสภาพเครื่องเราก็ไม่ไหวแล้ว อย่างหนึ่งเราก็แบบช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยทำเยอะแล้วเพราะว่ามีแผนเก็บตังค์ อันนี้กล้องเหรอ อ๋อไม่ใช่ ทำหน้าต่างเพื่ออะไรไม่เข้าใจ เมื่อกี้หน้าจอค้างอ่ะ ฟ้าตายฟ้าฟ้าตุยฟ้าตุย อาจจะเป็นเขียว อ๋อใครเจอม่วงม่วงเจอ แต่เขียวอ่ะอาจจะน่าสงสัยเพราะชีแบบ พฤติกรรมรุนแรงแต่แล้วก็ ต้องหาหลักฐานไม่ได้ก่อน ถ้าหาหลักฐานไม่ได้เนี่ย มันก็แบบมันก็ เราก็มีสิทธิ์สูงว่าที่จะเสียลูกเรือเพิ่มอีก ไม่ว่าชีอาจจะแบบ เรียนมากวนชีนพวกเราก็ได้ ก็ไม่แน่ เราก็ต้องดูอีกทีว่าชีเขียวจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าอยากดูคอนเทนต์ Minecraft เนี่ย ให้ทุกคนพิมพ์ให้ทุกคนบอก บอกพิมพ์หนึ่งในช่องคอมเมนต์ไม่ก็กดไลค์ถ้า ถึงหนึ่งร้อยไลค์อ่ะ เดี๋ยวทำคอนเทนต์ Minecraft แต่ตอนเนี้ย ต้องไปถาม เอ ไอ ก่อนว่า ทำยังไงให้มันอัดคลิปได้ แต่ถ้าแบบแต่ถ้าวิธีนั้นอ่ะมันก็อาจจะทำให้เครื่องแบบ มันก็จะภาพหน้าจออาจจะไม่ลื่นมากอาจจะแบบทุกคนอาจจะขัดตานิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อทุกคน แพงนะ Minecraft ว่าไม่ได้แพงอยู่ แพงอยู่แพงอยู่ โอ้ยอีเจอีเจไปแล้ว ไอ้เป็นด้วยว่ะ เป็นด้วยเป็นด้วย มานั่นแหละคือถ่ายคอนเทนต์มาครับเราเราก็ทำให้ได้เลยนะ อันนี้อะไรวะ เราอะทำไม่ได้นะเอ้ยเราอะ ได้อยู่เป็น คอนเทนต์ Minecraft อะ ตอนนี้คือประตูปิดอันหน้า แต่ถ้าอยากให้ดูคอนเทนต์ครีเอทีฟเลย คอนเทนต์ไวรัลก็ดูได้ แต่ดูก่อนว่าโปรแกรมอัดเนี่ยมันรองรับไหม แบบคือเวลาจะอัดเนี่ยเครื่องมันรีสตาร์ทตลอดเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ย ไอ ไอขาว โหชีมีความลงท่อเลย เฮ้ย เกียน บุมบิมตุ้ย ชื่อ ชื่อเกมว่าไอ้ชื่อแบบ แบบเด้งขึ้นมาบุมบิมตุย แน่พูดปดแรงมากดูดิชีมีความแบบ ว้าวอะไรเนี่ยพิมพ์เครื่องหมาย โหแบบ ชีมีความโกหกสูงมาก ค่าไอ้ แบบคอตกรเราได้ลงคอ ทำไมทำแบบนี้ ดูจีมันเป็นคอตกเราอะเรียกร้องความเป็นธรรมไม่ได้ปะ นะคนตุยเยอะมากดิ แล้ว เฮ้ยอีขาวอีม่วง ม่วงแบบทายถูกหลิว อู้ ตามมันไป ตามมันไปตอนเนี้ย แบบเราจะเอ้ย อี ไอแดง ไอแดงตุยหรือเปล่า อู อู อยู่ติดกันเลย แบบเพื่อนสี มันไปไหนละ มันไปไหนละ โอ้ยอยู่ตอเลต วี ตุย ตุยตุย โอ้ ว้ายเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแค่ไม่ได้ เอ๊ะ ได้ไง ที่มีความแบบ ได้ไงอ่ะ ทุกคน เราขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ